เบื้องต้นเนี่ยเราส่งนะฮะเข้าไปในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับแค่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายทั้งหมดของเรา นะฮะเพราะว่าที่ที่บริษัทเนี่ยเราส่งออกประมาณร้อยประเทศนะฮะแล้วก็อยู่ใน
อืม
ยุโรปเนี่ยนะเออโทษฮะ อยู่ในเอเชียเนี่ยนะฮะประมาณหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็
ค่ะ
อยู่ที่อเมริกาเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยุโรปก็ประมาณ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับเพราะงั้นเนี่ย ตรงนี้เราจะมีผลกระทบกับภาษีอันใหม่นะฮะที่ที่ภาษีตอบโต้เนี่ย แค่สัดส่วนแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับนะครับแต่แต่อันนี้ผมผมเรียนงี้ก่อนถ้าเราจำตัวเลขกันได้เนี่ยนะฮะ เราต้องวัดจากคู่แข่งด้วยกันก่อน
อืม
นะฮะคือไทยเนี่ยเราโดนภาษีตอบโต้เนี่ยสามสิบหกหรือ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ตามเนี่ยนะครับแต่คู่แข่งเราคือเวียดนาม นะครับเวียดนามเท่าไหร่ฮะ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ อินโดนีเซีย สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ศรีลังกา สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
นะครับฟิลิปปินส์กลายเป็นว่าของเขาแค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นถ้าโรงงานเราย้ายไปที่ฟิลิปปินส์เนี่ยนะฮะเราจะมีส่วนต่างของภาษีเนี่ยนะฮะซึ่งถูกกว่า
อืม
นะฮะผู้ส่งออกต่างประเทศด้วยกันเนี่ยถึง ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะอันนี้ก็เป็นข้อได้เปรียบนะฮะข้อได้เปรียบในในในเชิงการ ในในเชิงการค้าเลยแหละนะฮะเพราะภาษีนำภาษีตอบโต้จะถูกกว่าครับ